วันนี้แสบมีวิธีการทำพริกผัดกะเพราที่แสบทำใช้ร้านอาหารไทยในต่างแดนมาแนะนำทุกคน เริ่มแรกตั้งกระทะใส่น้ำมัน แสบใช้พริกแกงเผ็ดผัดลงไปเล็กน้อยเพื่อให้มีสีสัน หลังจากนั้นใช้พริกชี้ฟ้าที่บดกับกระเทียม เรียบร้อยแล้วเทใส่ลงไปผัดแบบนี้ จะทำให้พริกของเราเก็บได้นาน ผัดจนทุกอย่างสุกลงตัวเรียบร้อยแล้ว เราจะได้สีสันพริกผัดกะเพรามีประมาณนี้นะคะ ต้องคอยคนตลอดเวลา หลังจากนั้นได้ที่แล้ว ใส่ใบกะเพราลงไปผัดผสมกันให้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ วิธีการทำแบบนี้จะสะดวกและรวดเร็วในเวลาที่เราออกอาหาร และเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานในร้านอาหารไทยในต่างแดน แล้วแต่ร้านจะปรับปรุงหรือว่าใช้สูตรไหนนะคะ เพราะอาหารไม่มีสูตรอะไรที่ตายตัวแน่นอนค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะประยุกต์ใช้ให้เข้ากับสถานที่เราอยู่ รวมถึงผู้บริโภคในสถานที่นั้นๆ เห็นสีสันแบบนี้ รับรองว่าไม่เผ็ดแน่นอนค่ะสำหรับส่วนผสมอัตราต่างๆ เราสามารถกะได้เองเลยนะคะว่าจะใส่พริกเท่าไรกระเทียมเท่าไรเลือกตามความเหมาะสม หลังจากผัดเสร็จเรียบร้อย เทใส่ถาดแบบนี้ รอให้เย็นก่อน หลังจากนั้นนำเก็บใส่กล่องและเข้าตู้เย็นได้เลยจ้า ตักออกแบ่งมาพอใช้สำหรับต่อวันที่เราจะขายให้ลูกค้า ถ้าคลิปดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์ด้วยค่ะ